เหตุการณ์ต่อไปนี่อุกอาจกว่าครับไม่ใช่ขโมยของแต่เป็นการกระทืบคนแก่คาบ้านก็เลยจนผู้เสียหายเขาผวากลัวว่าเดี๋ยวกลุ่มผู้ก่อเหตุจะกลับมาทำร้ายซ้ำอีกเพราะเขาขู่เอาไว้ว่าอย่าไปแจ้งความนะตอนนี้ตำรวจเตรียมที่จะออกหมายจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วครับ ความคืบหน้ากรณีหญิงคนหนึ่งถูกชายวัยรุ่นสองคนและหญิงอีกหนึ่งคนรุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บคนแก่นี่ถูกทำร้ายไปด้วยนะครับ คือมีคนแก่เข้ามาห้ามก็โดนลูกหลงไปด้วยทางกลุ่มผู้ก่อเหตุยังขู่ว่าถ้าเกิดไปแจ้งความเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งบ้านเลยอุกอาจขนาดนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยเพชรจรูญหนึ่งถนนบางพลีตำรุตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คุณกัญญาอายุห้าสิบสองปีเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเล่าว่าช่วงสายที่ผ่านมาได้เข้าไปพบกับผู้กำกับสภ.บางปูเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วโดยตำรวจได้เอาภาพผู้ก่อเหตุมาให้ชี้ตัวเพื่อยืนยันก่อนจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย คุณกัญญายังบอกว่าช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุพ่อของตนขับรถกระบะมาถึงบ้านจอดรถกำลังจะเอาของเข้าบ้านแล้วก็มีชายวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจ่อท้ายนะครับตนก็เลยตะโกนบอกว่าให้ถอยออกไปก่อนเพราะเขาจะขนของลงไงครับปรากฏว่าวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ยอมถอยครับ แล้วก็ลงจากรถมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายทั้งสองฝ่ายก็เลยมีปากเสียงกันขึ้นต่อมามีวัยรุ่นเป็นชายหนึ่งคนหญิงอีกหนึ่งคนเดินมาสมทบก็เลยมีการวางมวยกันนะครับพ่อและแม่ของตนอายุเจ็ดสิบสองปีที่เข้ามาห้ามก็ถูกผลักจนล้มไปด้วยตอนนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับวัยรุ่นทั้งหมดเพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้เขามองว่าอุกอาจมากไปฟังเสียงผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
จับได้แล้วก็จะไม่กังวลแล้วค่ะ
ครับแล้วหลังจากตำรวจดำเนินการจับแล้วเราจะดำเนินการต่อยังไงกับผู้ก่อเหตุ
ก็เราก็จะเอาเรื่องอะค่ะ
เอาเรื่องถึงที่สุด
ถึงที่สุด
แล้วก็ชดใช้ค่า
ใช่ค่ะนี่วันนี้เจ็บจักตาจักรแล้วก็ยอกหน้าอกด้วยค่ะ
นี่นะ ครับ
เนี่ยวันนี้
แล้วจะไปหาหมอเพิ่มอีกไหม
จะไปค่ะหมอให้ทุกวันเลยค่ะหมอบอกว่าเจ็บตรงไหนก็ให้ไป
ครับ
เพราะหนูโดนชกหนูโดนต่อยหนูไม่ได้ล้มธรรมดาเนี่ยวันนี้เจ็บใต้จักรแล้แล้วก็เจ็บหน้าอก
ความคืบหน้าทางคดีผู้กำกับบอกว่าได้สั่งให้ฝ่ายสืบสวนไปหาข้อมูลผู้ก่อเหตุเบื้องต้นทราบตัวแล้วสองคนจากสามคนนะครับอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะยื่นคำร้องต่อศาลขอออกหมายจับในสองข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายและข้อหาบุกรุกครับ